สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง TJK TV Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่จะมาบอก จุดแอบ ต่างๆที่ ในแมตช์ เกาะสวรรค์นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าจุดที่พี่จะมาพูดนี้คือ ใช้ได้จริง ใช้ได้ไต่แรงจริงนะครับ หลายคนเข้าขึ้นแรง ฮีโรอีหรือแรงแกนเขาก็แอบกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่แอบบ้างมันก็ ขึ้นไม่ได้ ยังไงก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ฝีมืออย่างเดียว ใช้ไม่ได้นะครับ วันนี้พี่จะมาบอก เทคนิค ที่แอบแต่ละจุดนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลย คลิปนี้ก็ ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็พี่จะทำการ ไปกันเลยดีกว่านะครับ จุดแรกเลยนะครับ พี่จะพูดถึงก็จะเป็นจุดที่หอดูดาวนะครับ ให้น้องๆทำการ เข้ามาที่ปล่องตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีให้เราแอบนั่นเองที่เราแอบนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งเลย ที่ศัตรูนี่จะคิดไม่ถึงนะครับ เพราะว่าจุดนี้ค่อนข้างดีและ ไม่มีปืนนะครับข้างในนี้นะครับ เพราะว่าศัตรูก็ เขาไม่ผ่านมาอยู่แล้วแหละ ถ้าหากว่าข้างบนมาเราก็มองดูแบบนี้นะครับ ยังไงเราก็ต้องเห็นเขาก่อนอยู่แล้ว ซึ่งมันสามารถ <coughs> แอบได้ทุกมุม ถือว่าดีนะครับ จุดนี้ จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปก็จะเป็นสุสานนั่นเองนะครับ ให้เราทำการ ขึ้นมาแล้วก็มานอนหมบตรงนี้นะครับ จุดนี้ก็ถือว่าดีและไม่มีใครเห็นอย่างแน่นอนครับ ถ้าหากว่ามีคนขึ้นมาบนหลังคาเราก็ต้องเห็นก่อน หรือเราก็ต้องได้ยินเสียงนะครับ เวลาเขาวิ่งมาต่ำล่างเราก็สามารถมองดูและสามารถยิงสวนได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าหากว่าคนลงเยอะเราก็หาปืนสักกระบอกหนึ่งเราก็ ลงมาเล่นตรงนี้ได้นะครับ รอคนอื่นไปก่อนแล้วเราค่อยไป ก็ได้นะครับ ซึ่งพี่มองว่าจุดนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ โอเค เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปอีกจุดหนึ่งดีกว่านะครับ จุดที่3นะครับ เมื่อกี้เป็นจุดที่2นี่จุดที่3ครับให้น้องๆทำการเรียงตามพี่นะครับ ถ้าน้องไม่เรียงตามพี่ก็น้องก็จะพลาดจะเลยนะครับ ก็ ให้น้องๆทำการไปแบบนี้นะครับ ซึ่งในนี้ในบ่องนี้ในทางนี้ซึ่งมันสามารถแอบได้นะครับ ศัตรูก็ไม่สามารถ สังเกต เราได้แบบโดยตรงนะครับ ซึ่งคนอื่นเขาก็จะไม่ สังเกตมองอยู่แล้วแหละก็วิ่งไปวิ่งมาหาพามของเขาก็วิ่งเข้าวงกันนะครับ แต่จุดนี้ก็ถือว่าสำหรับพี่ถือว่าดีนะครับ ถ้าเรามีกระทะแบบนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ จับกระทะแบบนี้เวลาเขายิงเราก็เราสามารถโซนกลับได้โดยทันทีนะครับ จุดต่อไปนะครับ จุดที่ 4 นะครับ ก็จุดที่ 4 ก็จะเป็นอู่เรือนะครับ อู่เรือให้น้องๆทำการเรียงตามพี่ เลยนะครับ ถ้าหากน้องๆเรียงพลาดก็อาจจะเลยแบบไปเลยนะครับ ก็เรียงดีๆนะครับ เรียงไปปล่อยครับ แบบนี้เลยมันก็จะเร่งขึ้นมาให้เราอยู่บนนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถ มองได้ทุกด้านทุกมุม คือจุดนี้นี่พี่บอกเลยว่าดีจริงๆนะ เวลาเรา ลงก็ ไม่ต้องเสียเลือดเสียอะไรนะครับ คือจุดนี้คือค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือวงมันจะไม่ค่อยจบตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็แอบจนกว่าคนจะลดเยอะๆ เราก็ค่อยไปก็ได้นะครับ จุดนี้ก็ถือว่าดี วิธีการลงก็ ลงตามพี่นะครับ ให้เราลงมาทำที่นี่ แล้วก็ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง มันค่อนข้างง่ายและไม่เสียเลือดนะครับ ไปจุดต่อไปนะครับ จุดที่ 5 ของเราก็ เป็น อู่เรือเช่นเดียวกันนะครับ อู่เรือนี้พี่ จุดนี้ก็จะคล้ายๆที่พี่พูดไป จุดที่ 3 เอ้ยที่ 4 สิ นี่เป็นจุดที่ 5 ใช่ไหมทุกคน จุดที่ 4 กับจุดนี้ก็คล้ายๆกันเลย ก็เป็นอู่เรือ ถือว่าพี่ก็จะโยกให้เป็นจุดที่ 4 ดีกว่านะครับ เพราะว่า มันใกล้กันลำไปนะครับ ก็ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลา ก็ไปดูจุดอื่นต่อดีกว่านะครับ เพราะว่าจุดนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ สำหรับจุดที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ สนามยิงปืน ให้น้องๆทำการมาเรียงแบบพี่นะครับ เรียงดีๆนะ ดูให้แน่นๆนะครับ ซึ่งเราก็ปล่อยมาแบบนี้เลย ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดแอบที่ค่อนข้างดีและไม่มีใครสามารถเห็นเราได้ และไม่สามารถขึ้นมายิงเราได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งเราจะยิงได้แค่ฝ่ายเดียวนะ ซึ่งน้องๆถ้าอยู่จุดนี้น้องๆต้องมีไอวอลนะครับ หรือน้องๆจะอยู่ด้านรถด้านหน้าก็ได้นะครับ รถด้านหน้าก็ถือว่าอยู่ได้นะครับ จุดต่อไปดีกว่านะครับ จุดต่อไปก็จะเป็น คาตุหรือเปล่า ก็ให้น้องๆทำการกระโดดไปแบบนี้นะครับ แล้วก็น้องๆนอน ให้น้องๆทำการนอนครับ สักครู่นะครับพี่กำลังนอนอยู่ น้องๆทำการนอนแบบนี้ก็ มันจะ ปลอดภัยทันทีนะครับแล้วไม่มีใครสามารถสังเกตและวิ่งผ่านไปผ่านมาก็ไม่มีใครเห็นนะครับซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าดีซึ่งเมืองเนี้ยไม่ค่อยมีคน ลงกันเยอะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีและค่อนข้างวงก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่นี่ก็มีโอกาสมีวงค่อนข้างมาจบตรงนี้ปล่อยนะครับ ก็เวลาคนวิ่งไปวิ่งมาก็เราก็จะสามารถ ยินเสียงเขาไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมานะครับก็ จุดนี้เราก็สามารถมองดูและถ้าเขาเข้ามาเราก็สามารถ ลุกยิงได้เลยทันทีนะครับซึ่งจุดนี้ผมมองว่า มันค่อนข้างดีนะครับสำหรับน้องๆคนไหน คิดว่าจุดไหนดีก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ จุดต่อไปให้น้องๆทำการหารถสปอร์ตนะครับ รถสปอร์ต1คันให้น้องๆทำการมาที่สะพานนะครับ ใกล้ๆกับ ลงเรืออู่เรือ ให้น้องๆทำการกระโดดลงก่อนนะครับแล้วก็ น้องๆทำการขึ้นตรงที่คนซ้อน คนนั่งนั่นแหละครับซึ่งมันสามารถมองทะลุได้บนสะพานด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างดีและ ค่อนข้างเยี่ยมเลยทีเดียวนะเวลาคนวิ่งมาเราสามารถมองเห็นได้ทันทีแต่คนอื่นเขาไม่สามารถมองเห็นเรานะครับ เวลาคนมาข้างล่างก็เราสามารถดูและ คือมันเราต้องเห็นก่อนอยู่แล้วซึ่งมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละว่าคนจะวิ่งมา ข้างล่างนะครับก็จุดต่อไป ของเราก็จะเป็น คล้ายๆใกล้ๆกับนิมาสกินะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะค่อนข้างดีนะครับให้เรามาทำการแอบแบบนี้ก็ถือว่าเนียนแล้วนะครับซึ่งเราสามารถมองดูข้างบนเราและ ข้างเราซ้ายมือขวามือเราก็สามารถมองดูได้นะครับซึ่งจุดนี้ก็พี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะครับ ก็ ถ้าไม่อยากอยู่จุดนี้ก็มีอีกจุดด้านบนนะครับ จุดด้านบนเลยนะครับน้องๆทำการมากระโดดตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็น้องๆค่อยๆเดินไปนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างดีและไม่มีใครสามารถมองเห็นเราได้อย่างแน่นอนเวลาคนวิ่งมาข้างบนเราเราก็สามารถ ยินเสียงวิ่งของเขานะครับยินเสียง เราเอาเท้าของเขานะครับซึ่งเราสามารถอยู่ตรงนี้และปลอดภัยเราสามารถนอนได้นะครับซึ่งไม่มีใครยิงหัวเราได้อย่างแน่นอนเวลาเขาวิ่งมาด้านหน้าเราเราก็สามารถเห็นนะครับเวลาทีลงก็ให้เราทำการลงแบบนี้นะครับซึ่งมันจะไม่เสียเลือด นั่นเองจุดต่อไปนะครับก็จะเป็นนิมาสกิเลยนะครับก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลยนะครับซึ่งจุดนี้ก็ถือคนก็จะวิ่งผ่านไปผ่านมาถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จุดนี้ ก็ให้เราทำการขึ้นไปแบบคาตุเมื่อกี้นั่นแหละครับ ทำการนอนครับ ให้น้องทำการนอนซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าดีนะครับ วงค่อนข้างมาจบตรงนี้ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น จุดที่กลางเมืองนั่นเองนะครับ ก็เราทำการนอนแบบนี้นะครับ เวลาศัตรูวิ่งไปวิ่งมาเราสามารถเห็นก่อนและยินเสียงก่อนอย่างแน่นอนนะครับ เวลาเข้ามาเราก็สามารถลูกยิงได้เลย จุดต่อไปนะครับ ก็จะใกล้ๆกับอิมาสกิเช่นเดียวกันนะครับ ไปกันเลย ให้น้องทำการวิ่งขึ้นมานะก็จะเป็นโลดนี้แหละนะครับ น้องทำการกระโดดขึ้นมา ซึ่งมันจะมีที่ขึ้นอยู่นะครับ ทีนี้ ก็ให้น้องทำการขึ้นไปแล้วก็ไปนอน หรือเราจะนั่งก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่ด้านบนนะครับ แต่พี่จะทำการรีวิวก่อน จุดนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับคุณผู้ชมน้องๆทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ ก็จุดอื่นที่พี่ยังไม่ได้รีวิวก็สำหรับคลิปหน้าพี่ก็จะทำการมารีวิวให้นะครับ คลิปนี้พี่ก็จะขอจบเพลงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวน้องๆจะขี้เกียจดูนะครับ พี่ก็จะทำการ รีบๆมารีวิวให้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ